นี่วันนี้เราจะพามาดู รีวิวคันนี้ครับ Trek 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 เดี๋ยววันนี้จะรีวิว Trek Trek สีดำ รีวิว Trek รีวิว Trek Trek มาใหม่ Trek มาใหม่ ไซส์ยุโรป อ่าวันนี้เราจะพามารีวิว
แม็กเท่าไหร่หกสิบกว่า
เฟรมใหม่ ของพี่ออสในกลุ่ม สีดำสีดำ Trek Trek นี่สวยงามมากเลย
มีนายแบบสุดหล่ออยู่
อ่านี่นี่นายแบบ โอ้เป็นไง กี่โลเนี่ย ให้ทาย
ไม่ไม่น่าเจ็ดไม่ถึงเจ็ดมั้งอาจจะ
เออเจ็ดโลเจ็ดโล เจ็ดโลแปดอ๋อ
เอาเรื่องนะ แต่ว่ากับ กับเดียว
นี่ซ่อนสายนะ ไอ้ตรงนี้ที่ไว้อะไรอ่ะ
กล้วย
ที่ใส่กล้วยอ่ะหรือว่าใส่แบตเตอรี่ นี่เพิ่งประกอบมานะครับ เพิ่งประกอบมาโดย ช่างในทีมนี่เองนี่ช่างเป้ช่างเป้ช่างเป้ผู้ประกอบ
ช่างจักรยาน
นะ เออ
ประจำทีม ผมไม่ตัดแล้ว
เบาะคาร์บอนนะฮะ นี่ดูเบรกนะครับ เบรกเบรกเบรก
แปดร้อยตัวท็อปเบรก
ชุดกับอัลเทก้านะครับ
ทีมฮอนด้าไงทีมฮอนด้ากับ
จานอัลเทก้า
บาดูครับ ทีมฮอนด้าช่างมิงอ่ะแปดร้อย
สวยมากเลย ไซส์ใหญ่มากนะครับนี่ไซส์ยุโรปเลยอ่ะ นี่ได้แบบได้แบบ นี่นี่
สอบไหมพี่เมื่อวาน
ก็ติด
ฮะ
ติดด็อกมาไปด้วยติดด็อกมาไปด้วยเนี่ย
ลืมตั้งแอปโป
แม่ผมมันกรอบตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย พอใส่สุดใส่สุด
Trek นะครับ Trek
พี่ออสปล่อยก่อนนะ
รุ่น Project One
แล้วได้ยินเสียงฮือฮาฮือฮา
รุ่น Project One นะครับนี่
หันมาอีกทีเอาไอ้
เพิ่งเอามาประกอบใหม่
เออ สาม สามสามเจ็ดประมาณสิบเกือบเกือบสิบห้าโลอ่ะถ้าวนวัดเกต ราคาเยอะเนี่ยถูกแล้ว ที่ผิดคือ แฮนด์มันเอื้อมพี่ออสก็เลยบอกเดินหน้าไป ดู
ท่าน integrate นะฮะซ่อนสายด้วย
เมื่อวานเมื่อวานผมพูดตรงแล้ววานผมเห็นรถ
นี่เจ้าของรถชูนิ้วหน่อยแอสแคนเอ๊
ครับ
ขาสปินเลยเดี๋ยวตัวสปินเลย
ก็ไม่ใส่หรอก
เมื่อวานสปินมาหกสิบเอ็ด
ตัวหมกตัวหมก
เอ
ใช่ใช่ปกติเขาใส่กันครับ
อ
มันจะใส่ใส่ตรงนี้ข้างล่างก็ได้
อ่าใช่ใช่
เพราะตรงนี้มันมันมันตัวล็อกไอ้
รูอ๋อรูนั่นอยู่
นะ อ่า
ไม่ไม่ก็ต้องเปลี่ยนสายทั้งหมดเลยไอ้รุ่นแท้ที่มีเคลือบอ่ะแล้วไม่ต้องไปหุ้ม
ไปกับสาย
ไหน อันนี้สายเบรกนะสายเบรกอยู่ตรงนี้
ใช้สายสแลมอะตอนนั้นอ่ะ
นี่นี่สายเบรกโผล่มานี่นะ เข้าใจทำนะ
เป้แล้ว ตั้งไป
นี่ตอนนี้อินซีแดงกับอินซีดำนะ จาก อเมริกานี่โอ้โหนี่อันนี้สีแดงนี่ของโค้ชเด็ดนะครับ นี่นี่นี่นายแบบโดยท่านชอเป้นะ ผู้ประกอบโอ้โหนี่สีดำ คันดำนี่ size size อะไรครับ
ห้าหก
ห้าหกของโค้ชเด็ดอะไซส์ห้าสิบ
ห้าสิบ
โอ้สวยทั้งคู่เลยเนี่ย ออสออสผมรู้แล้ว
จัด สีเดียวกับ
ออสต้องใส่ล้อที่มีสติกเกอร์สีขาวแบบโค้ชเด็ดเนี่ยแล้วจะเด่นมาก เออต้องใส่ล้อที่มีสติกเกอร์สีขาว จะเด่นมากเลย
ใช่ครับ
ใช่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 
ไม่ดำ
โอ้
น้ำเงิน
นี่มาโดนเทคเทคเทค สีแดง สีดำอ่านี่สีน้ำเงิน อันนี้ดิสแล้วครับดิส
ดิสครับผม
ดิสโอ เออเขาบอกว่าสามคันนี้เป็น Project One สีพิเศษหมดเลยนะ นี่สีแดงแล้วก็
ทีมอะไรวะดิวเนี่ย
จริงๆนะอันนี้ไม่ใช่สีดำนะมองดีๆจะสีน้ำเงิน dark blue นะ
ไหน
ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยนี่ทีมมันใช่ไหม
น้ำเงินดำๆนะ
ไม่
นี่นี่นี่อันนี้ก็ยิ่ง
มันมันเป็นยี่ห้อกาแฟ
คันนี้ก็ยิ่งเทค
ที่อเมริกา
คันนี้ดิสแล้ว
เป็นสปอนเซอร์
แดดมาแล้วจะกลับออกแล้ว
สรุปแพงที่ผาย
ปิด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 เตรียมตัวออกเดินทาง
มาส่งแล้วแล้วหายไปเปล่าหายไปหายตึ๊กตึ๊กตึ๊กมัน
หายเลยครูครับ
หายเลยใช่ไหมอ๋อแสดงเป็นเฟืองนั้นเฟือง
ครับผม
อ่ะ
สองเฟืองนั่นเหรอเฟืองที่ใช้ประจำ
ตั้งแต่ อันนี้ Project Project One สีพิเศษอันนี้สีอะไรครูผมดูไม่ออกแล้วที
อันนั้นสีอะไรอะ สีพิเศษนะสีอะไร
ทุกวันนี้ผมยังระบุไม่ได้เลยว่าเป็นสีอะไรอ่ะ
สีเหลือบสีเหลือบสีเหลือบอ่ะอันนี้สีหนึ่งอ่ะ ครับ อันนี้อันนี้สีหนึ่ง
ไปออกเดินทางแล้ว อันนี้ไม่ได้จอดรีวิวบนสะพานนะครับอันนี้กระติกน้ำร่วงครับเทค เทค Project One กระติกน้ำร่วงครับอันนี้ไม่ได้จอดรีวิวนะกระติกน้ำร่วงกระติกน้ำร่วง
เดี๋ยวขาติดอันเก่าใส่วันนั้นแน่น
อ๋ออ่ะไปไปไป ติกน้ำร่วงกระติกน้ำร่วง